กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเหนืออีสานตะวันออกใต้ พยากรณ์อากาศมีฝนตกหนัก กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับรายงานสภาพอากาศกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังรายงานพยากรณ์อากาศกันเลยนะครับ พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม หกสี่ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม รายงานสภาพอากาศอีกเจ็ดวันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่านะครับ พยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ เก้า สิงหาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดการณ์ว่านะครับในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไทยนะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะครับ ในส่วนช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ข้อควรระวังนะครับในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้ให้รายละเอียดพยากรณ์อากาศถึงข้อควรระวังระหว่างวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยระบุว่านะครับ ภาคเหนือในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับ ในส่วนช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคกลางนะครับ ในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะครับ ในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ นะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในส่วนช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับนี่ก็เป็นรายงานสภาพอากาศประเทศไทยประจำวันนี้นะครับวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับและถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยไร้โควิดตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ